สวัสดีครับผมเป้ Safe Farm นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ ผมจะพามาชมสวนทุเรียนที่อยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนมากๆเลยนะครับร้อนจริงๆเลยนะครับตามผมมา โอ้ย ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะทางดีๆก็ไม่เดินมันจะเดินทำไมนะไม่รู้ตรงนั้นนะ
นี่ทางนี้
เออโอเคครับสวัสดีครับพี่
<laughs> สวัสดีค่ะ แล้วแกจะวิ่งมาทำไมเนี่ย
โอ้พี่ให้มันดูเหมือนทำงานหน่อยครับให้มันมีเหงื่อโอ้พี่ก้อยครับทุเรียนที่โป่งน้ำร้อนเนี่ยพื้นที่เขาจะเป็นแบบนี้หมดเลยเหรอครับพี่
อ๋อ อ่าพื้นที่ มันมันมีสองประเภทค่ะ
ครับ
ที่ที่เรียบที่เป็นดินแดง
อ๋อ
กับที่เนี่ยแบบเนี้ยเป็นเนินเขาเป็นหินเป็นทรายเป็นทุกสภาพหินนั้นสภาพดินอ่ะ
อ๋อครับมันร้อนมันแรงมากเลยใช่ไหมครับดูลักษณะแล้วเนี่ย
อืมใช่ใช่เพราะว่าดินดินตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนหินเลยเห็นไหมคะหินจะเยอะ
ครับ เหมือนมันไม่ล้น
แล้วก็อีกโซนอีกโซนหนึ่งของโป่งน้ำร้อนก็จะเป็นดินเหมือนดินดินแดง
อ๋อครับ
ดินดินแดงร่วนอ่าอันนั้นจะถือว่าโชคดี
ครับผม ครับ
แต่ถ้ามันมันจะแบ่งเป็นโซนสองฝั่ง
ครับผม
ในโป่งน้ำร้อนนะคะ
เอาแล้วอย่างนี้แสดงว่าพื้นที่ที่อยู่บนเขาแบบนี้มันก็เปลืองน้ำมากเลยนะครับ
เปลืองกว่าค่ะการให้น้ำอะไรเงี้ยมันก็จะเยอะกว่า
เยอะกว่าใช่ไหมครับ
มันดินร่วนดินแดง
แล้วแล้วปีที่ผ่านมาที่ว่าแล้งๆเนี่ยที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ก็แรงหนักหนามากเลยค่ะเพราะว่าอุณหภูมิมันสูงนะ ถึงสี่สิบห้าองศาเนี่ย
อ๋อ
เป็นเวลาหลายเดือนตั้งแต่
ครับ
สตาร์ทแต่มีนาเมษาพฤษภา
อ๋อช่วงติดลูกด้วย
ใช่
เอาแล้วแบบนี้พี่ก้อยได้ซื้อ
เขาเนี่ย
ซื้อค่ะซื้อจากทุกสวนใช่
น้ำไหมครับเนี่ย
ซื้อทุกส่วนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอโทษครับพี่ซื้อน้ำไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ก็หลายแสนค่ะ
หลายแสน
ใช่ประมาณสี่แสน
อ๋อแต่ก็ไม่เป็น่ไรมั้งครับขายทุเรียนได้ยี่สิบล้าน
ใช อ่าไม่ถึงหรอกค่ะ <laughs> ทุเรียนปีนี้ปีนี้ทุเรียนผลผลิตก็คือมันก็ลดลงตามสภาพอากาศเพราะว่ามันสลัดเนื่องจากน้ำอากาศร้อนอะไรเงี้ยแต่ผลผลิตเนี้ยราคาอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีมาก
ไม่ถึง <laughs> หยอกหยอก อ๋อครับ อ๋อก็ถือว่าดีใช่ไหมครับ
ใช่
แบบนี้เนี่ยพี่ก้อยมีวิธีการจัดการทำให้ทุเรียนเนี่ยมันผ่านแล้งร้อนไปได้ยังไงบ้างครับ
ผ่านร้อนแล้งไปได้ใช่ไหมก็คือ
ครับ
เราก็ต้องฉีดสังกะสีนะคะ
ครับ
อ่าถ้าเป็นช่วงลูกใหญ่อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ฉีดที่ลูก
อ๋อฉีดที่ลูกโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ แต่ถ้าช่วงทำใบ เราก็พ่นที่ใบได้เลย
ครับ
อ่าสังกะสีจำเป็นมากกับอากาศที่แบบแปรปรวน
อืม
ร้อนจัดหนาวจัด แล้วก็ฝนจัดอะไรเงี้ย
อืม
อืมทุเรียนหมอนทองอ่ะน้ำเป็นปัจจัยหลักเลยค่ะถ้าเขาขาดน้ำแม้กระทั่ง
ครับ อืม
วันถึงสองวันนะคะดินแห้งแตกอ่ะเพราะว่าอุณหภูมิมันสูงอ่ะ ลูกมันก็จะแตก
ครับ
อ่า พอแตกปุ๊บลูกแตกใบร่วงต้นมันก็จะตายตาม
อ๋อทีนี้ปีนี้พี่ก้อยก็เลยจัดเตรียมแหล่งน้ำไว้
ใช่
ให้พอเลย
ต้องเตรียมแหล่งน้ำไว้ให้แบบ
ครับ
คือเตรียมกันทุกสวนค่ะตอนนี้ใช่
ครับครับ
เตรียมแหล่งน้ำกันหมดทุกที่ ปีนี้ก็อาจจะแบบเกี่ยวกับการเลาะแขนงเนี่ยอาจจะ
ครับ
เลาะเลาะหรือไม่เลาะก็ค่อยดูใหม่อีกทีหนึ่งเพราะว่านี่ขนาดหน้าฝน
อ๋อ ครับ
โป่งน้ำร้อนตอนนี้ก็คือร้อนแบบอย่างเงี้ยค่ะแดดเปรี้ยงเลย
แล้วที่เห็นอยู่นี่ที่มีแขนงเก็บไว้นี่คือพี่ก้อยตั้งใจเก็บไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเก็บไว้ก่อนค่ะเพราะว่า
อ๋อเก็บไว้ก่อน
อ่ายังยังให้เขารักษาความชุ่มชื้นช่วงทำใบก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราจะเอาดอกเราก็ค่อยมาสอยออก
ครับ ครับ อ๋อ
อืมอืม
แล้วเทคนิคอื่นๆนี่มีมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่ที่จะทำให้มันเอ่อทุเรียนเนี่ยผ่านแล้งไปได้เนี่ยครับ
อ๋อ แล้วก็ยาป้องกันรักษาโรค
อ๋อ
เพลี้ยอ่าให้ผ่านไปได้ก็คือใบอ่อนมาเราต้องเก็บ
ครับ
เก็บใบให้ได้
ครับ
ใช่
ครับ ก็คืออย่าให้เขาอ่อนแอนะครับ ให้เขาแข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ
ใช่ ใช่ใช่
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ก้อยมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาแนะนำเทคนิคดีๆ ในการจัดการทุเรียนนะครับ ให้ผ่านร้อนผ่านแล้ง โดยเฉพาะพื้นที่เขตอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ
จันทบุรีค่ะ
ผมและพี่ก้อยต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ